What？我靠！哎，能再说一遍吗？奶妈再说一遍。
เพื่อแพนให้หน่อย
ทำไมอ่ะพี่
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้ว จะได้มีอันติ
อ๋ออันติผมก็มีประโยชน์อยู่
เดี๋ยวเราแพนให้กันเลย
ไม่ส่งมา
เฮ้ย ร้องเพลง พี่ร้องต่อดี
ส่งมา
ผมชอบไง
ไปเปล่า Tattoo Colour นะ
ใช่ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันคือของวง Tattoo Colour เอ้ยติดอะไรอ่ะ ติดwhat
ขอโทษ
งง
มาเอาฮิวก่อน
Thank you thank you
20
โอ้โห
Wow, thank you.
นั่นคิวตำเนียงคนญี่ปุ่นเลย
เลน่าเลน่า เลน่าเลน่า Where you from?
China, China, China.
你好老公
What？我靠！哎，能再说一遍吗？奶妈再说一遍。
เลน่าฟังก่อนเห็นใน TikTok เว้ยนายอย่าเข้าใจเราผิดนะเว้ยเราขอโทษ